ต่อสี่นะครับเรามาดูเจ้าเฟรมราชวิถีครับ คนนี้สดมากครับพี่จ้อนตีหัวเรียบร้อยโอ้โหคิดว่าจะอยู่นะครับไม่อยู่นะฮะ นี่ครับนี่ครับไหว้ไหว้ครูนะครับ เหมือนเขาดูเยอะนะครับทั้งที่ไม่มีใครเลย <laughs> นี่ครับฝั่งนี้จะเป็นพี่จ้อนนะครับแลกข้ามหัวกับเจ้าเมย์นะ สี่ต่อสิบครับ โอ้โหเรียบร้อยครับเป็นห้าต่อสิบนะครับ โอ้โห ลูกหัวเจ้าเมย์เนี่ยโหดมากครับ สิบต่อห้าครับ พี่จอนว่าไงลูกนี้โอ้โหยังอยู่ครับ เจ้าเมย์ยำหนึ่งยอดเบาๆโอ้โหไม่มีแบบนี้ครับ ก็จะลีลาหน่อยครับคนนี้ครับ สิบต่อห้าครับ นะครับดูเอวก่อนครับ ใช้เอวหลอกนะครับ พี่จอนว่าไงเอาตีเกียว เจ้าเมย์ ยอด <laughs> ไล่มาแต่ไกลครับหยอดไม่ข้ามนะฮะ ห้าต่อสิบเอ็ดครับ
ต้นสมพรแตกมัน
<laughs> หกต่อสิบเอ็ดครับ อ่าครับเจ้าเฟรมไหลไปโอ้โหห่างครับ แปะข้ามไปก่อนครับโอ้โหพี่แหลมเสียได้ครับลูกนี้ <laughs>
แพ้ชนะไม่เป็นไรสู้ขอแค่สู้
สกอร์ตอนนี้ครับ สิบเอ็ดต่อหกครับ เราจะเฟรมเซิร์ฟลูกนี้ครับ หยอดกลางโอ้โหแหลมรับได้ครับพี่จอนว่าไงลูกนี้ไปหน้าไหน โอ้โหเรียบร้อยครับสายสั่งตายครับ หกต่อสิบเอ็ดครับ หน้าขวาเจ้าเฟรมโอ้โหเปิดดีครับไหลมาเจ้าโอ้โหยังไม่หยอดไม่ผ่านพี่จอนครับ พี่จอนว่าไงลูกนี้แปรกินไม่กินนะครับ
เจ้าเฟรมดีกรีมหาลัย
นี่อยู่มอไหนครับ
ราชมงคลมหานคร
นี่จบไหมครับ
นาวินพาชั่ว นาวินพาจบอะนาวินไม่จบก็ไม่จบกับนาวิน
สิบเอ็ดต่อหกนะ นี่ลูกเสิร์ฟเอวเด้าครับ เอาละครับยกอย่างนี้ ออกครับนี่ ถูกใจครับ ลำกินครับ ที่มาก็ว่าลำกินนะฮะนี่ครับคนนี้เลยครับ ตัวตึงของราชวิถีนะ
โอ้ยแต่ก็ผมเคยเก่งเนาะ
ลูกนี้กับว่าเสิร์ฟเกมไหมครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เกม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกมนะครับเดี๋ยวเรามาดูลูกเสิร์ฟกันครับลูกเดียวเกมครับ สิบสองต่อหกครับ เกมไม่เกมครับ ลูกเสิร์ฟเอวหวาน โอ้โหเจ้าทีมเปิดซ้ายยกด้วยขวาพี่จอนว่างไงโอ้โห ไม่ได้เกมง่ายๆนะครับพี่จอนนี่ตัวเล็กครับแต่เทคสูงนะฮะ มาครับ มาดูเจ้าเฟรมบ้างครับตรงนี้ นี่ครับฟิตจัดนะครับคนนี้ครับดูครับ หกต่อสิบสองครับเกมสิบสามไม่ดิวนะฮะเข่าช่องลูกนี้โอ้โหเปิดดีครับ ยกมา อย่างนี้โอ้โห หวาวุ่นสิครับ มีให้กับตอบ <laughs> สกอร์ตอนนี้เป็นเจ็ดต่อสิบสองนะครับเกมสิบสามไม่ดิวนะครับฝั่งนี้แต้มเดียวเกมนะฮะ นี่เรามาดูครับจะเกมหรือไม่เกมครับฝั่งนู้นจะพลิกหรือเปล่านะฮะ เจ็ดต่อสิบสองครับตัดยอดซ้ายออกนะครับ นี่ครับต้องไหว้ครูซะหน่อยครับลูกเดียวเกมนะครับ ต้องล็อกอีกนะครับ สกอร์สิบสองต่อเจ็ดนะครับแต้มเดียวเกมนะครับดูเจ้าเฟรมนะครับจะปิดเกมได้หรือเปล่านะฮะ ลูกเดียวเกมครับนี่ครับ โยนเสิร์ฟเองนะครับแต่ยกมือทำไมไม่รู้ <laughs> โอ้โหหน้าซ้ายเจ้าทีมยังอยู่ครับยกสวยด้วยครับลูกนี้ยอดโอ้โหเรียบร้อยครับเจ้าเฟรมรับไม่ได้นะลูกนี้ เจอเหลี่ยมพี่จ้อนเข้าไปนะครับ ยิ่งก็เหลี่ยมมักเฟืองนะครับ สกอร์เจ็ดต่อสิบสองนะครับถือว่าไม่ห่างนะฮะ ตัดหน้าขวาลูกนี้ยังอยู่ครับ ไหลมาลูกนี้เจ้าเมโอ้โหยกมือ bye bye ครับ ล้นเหมือนกันครับเอาครับเจ้าเฟรมว่าไงลูกนี้ สวยงามครับโอ้โหเอายังไม่ตายนะเอาครับลูกนี้ยอดโอ้ ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะแบบนี้ครับ สกอร์ขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นแปดต่อสิบสองนะครับ มาครับเอาทีมตัดขวายาวครับลูกนี้ไม่ข้ามออกนะฮะ เอาครับเกมไม่เกมนะครับเจ้าเฟรมให้คำตอบนะฮะ สิบสองต่อแปดนะครับนี่ครับ ยกมือนี่ให้คนโยนโยนมาทางนี้นะครับ แต่ไม่รู้จะยกมือทำไมนะครับทั้งที่เสิร์ฟเองนะ โยนเองเสิร์ฟเองนะครับ มาครับพี่จ้อนหยอดอีกแล้วเอาไม่อยู่อีกนะครับ กลัวลูกหยอดพี่จ้อนนะฮะ บอกเลยครับกินพี่จ้อนยากนะครับถ้ายกเข้านะฮะ แปดต่อสิบสองครับ เจ้าทีมว่าไงลูกนี้โป่งไปครับจะมีเปิดหนึ่งเฟรมไหลไปหน้าเน็ตโอ้โหล้นครับ พี่จ้อนให้คำตอบครับลูกนี้แต้มไม่แต้มแต้มไม่แต้มโอ้โหติดเกี่ยวไม่อยู่นะฮะ สกอร์เป็นเก้าต่อสิบสองนะครับมาลุ้นกันครับว่า เจ้าเฟรมจะเอาอยู่หรือเปล่าครับเอาครับเปิดหนึ่งยกสองลูกนี้ห่างครับ โอ้โหเจ้าเมย์ถือว่าตีดีเอาเจ้าทีมยังอยู่นะครับยกไปกลางคอร์ตครับ โอ้โหถือว่าแก้มาดีนะครับเปิดหนึ่งยกสอง ว่าไงลูกนี้โอ้โหยังอยู่ครับพี่จ้อนพี่จ้อนพี่จ้อนโอ้โหพี่จ้อนถือว่าแปรมาดีครับเจ้าเฟรมเจ้าซ้ายยกด้วยขวาครับห่างครับ โอ้โหพี่แหลมก็ยังเหนียวนะครับพี่จ้อนว่าไงลูกนี้เอาล้นครับ เจ้าเมย์โอ้โหยังอยู่นะครับโอ้โหเหนียวจริงนะครับพี่จ้อนโอ้โหได้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับมาแล้วครับทีนี้ สกอร์เป็นสิบต่อสิบสองนะครับถือว่าไม่ห่างนะครับ ฝั่งนี้แต้มเดียวเกมนะครับ แต่ล็อกกันนานนะครับฝั่งนู้นเริ่มไล่มาแล้วนะฮะ นี่ครับพี่จอนบอกเกี่ยวส้นนะฮะลูกนี้สวยงามครับ มาครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้บ้างครับ สิบต่อสิบสองนะครับมาครับเจ้าเฟรมจับหนึ่ง ยกขวาสวยงามครับโอ้โหยังอยู่ครับพี่ยันโอ้โหไม่อยู่นะตรงนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ไม่รู้ set point ครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะฮะแต่ ฝั่งนู้นลูกเดียวเกมนะครับ เกมไม่เกมนะครับ อยู่ที่ลูกเสิร์ฟเจ้าเฟรมนะฮะ สิบสองต่อสิบครับ มาครับเจ้าเฟรมมองซ้ายมองขวาเสิร์ฟหยอดครับพี่แหลมเปิดหลังเท้าครับ พี่แหลมบอกขอชงเองครับลูกนี้โอ้โหล้นครับ เอายังอยู่ครับ พี่จันโอ้โหครับเรียบร้อยครับ มาครับสิบต่อสิบสองนะครับยังไม่เกมนะครับ ดื้อยาวมากครับฝั่งโน้นครับ
ดูซิว่าเบียร์ประกันภัยจะมาเคลมไวไหมวันนี้
สิบสองต่อสิบนะครับแต้มเดียวเกมนะมาดูครับเจ้าเฟรมจะปิดเกมได้หรือเปล่าครับ เสิร์ฟไปเข้ากลางครับเจ้าทีมเปิดหนึ่งโอ้โหยกสวยมากครับลูกนี้พี่จอนยอดโอ้โห เหลี่ยมดีนะพี่จอนครับ สิบต่อสิบสองนะครับ มาครับเจ้าเมย์เปิดหนึ่งครับเจ้าเฟรมไหลหน้าเน็ต โอ้โหเจ้าเมย์ถือว่าตีดีครับ
มีขาวเล่นเท่าไหร่มีขาว มาเลยยักษ์ดอนเมืองอ่ะมัดรวมมันมาเลย
นี่ครับ นี่ครับ
มาเลยหมีขาวกับยักษ์ดอนเมืองอ่ะ
มันเล่นขานอกคู่นี้ใช่ไหม
ขานอกคู่นี้หน่อย
สิบสองต่อสิบนะครับ ลูกเดียวเกมครับ แต่หลายรอบแล้วครับไม่เกมสักทีครับ เสิร์ฟไปไหนนะ
ใส่ตัวทีเลย
อ๋อเสิร์ฟใส่ตัวทีใช่ไหม ที่เขียนว่ามาราธอนนะ เอาละครับมาดูลูกเสิร์ฟเจ้าเฟรมครับ ไปแล้วครับลูกนี้โอ้โหเกือบโดนนะครับ พี่จันเอาครับจะมีเปิดได้ครับยกห่างครับลูกนี้เจ้าเมย์โอ้โหเจ้าทีมก็เกี่ยวได้ครับ พี่โอ้โหยกห่างครับ โอ้เกมครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับสดจริงครับคนนี้ครับ
สดจริงครับ
กี่บาทครับเส้นนี้
เส้นนี้เบ็ดเสร็จห้าร้อยห้าสิบครับ
โอ้โห บอกเมียเท่าไหร่ครับ <laughs> ไม่กล้าพูดนะครับกลัวออกสื่อนะครับ